ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เราจะมาดูนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็น Lenovo yoga 530 นะครับ อาการก็คือจอเสีย จอมีคราบน้ำเข้าไปข้างในนะครับ รุ่นนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเวลาเปลี่ยนจอก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ นี่คือจอลูกค้าตัวเก่านะครับ จอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จอจะเป็นจอพร้อมทัชสกรีนนะครับ เครื่องโดนน้ำมานะครับ น้ำซึมเข้าไปในจอนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ ทางร้านเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทัชได้นะครับ เข้าไม่ได้ อะไร อะไร โอเคนะครับ นี่เข้าได้แล้วนะครับ จอโอเคนะครับ สีสดใสดีนะครับ ทัชสกรีนได้ปกตินะครับผม นี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าสนใจนำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็คได้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ไลน์ ID นะครับ @cscom นะครับผม ขอบคุณนะครับ